หน้า25อานิสงส์เมตตา หันธรรมยังเมตตาเอกาทสานิสังสคาทายโยภนามาเส เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้อาเสวิตายะภาวิตายาอันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพหุลีกตายะยานีกตายะทำให้มากคือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายะอนุทิตายะทำให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งไว้เป็นนิจปริจิตายะสุสมารัตายะอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้วเอกาทสานิสังสาปาติกังคา ย่อมมีอานิสงส์11ประการกาตเมเอกาทสา อานิสงส์11ประการอะไรบ้างสุขังสุปฏิคือผู้เจริญเมตตาจิตนั้นหลับอยู่ก็เป็นสุขสบายสุขังปฏิพุชฌติตื่นขึ้นก็เป็นสุขสบายนาปาปะกังสุปินังปัสสติไม่ฝันร้ายมนุสสานังปิโยโหติเป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลายอมนุสสานังปิโยโหติเป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั่วไป เทวตารักขันติเทวดาย่อมคุ้มครองรักษานาสะอาคิวาวิสังวาสัตถังวากมติ ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีย่อมทำอันตรายไม่ได้ตุวตังจิตตังสมาธิยติจิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็วมุขวันโนวิปัสสิทติผิวหน้าย่อมผ่องใสอสังมุลโหกาลังกโรติเป็นผู้ไม่ลุ่มหลงทำการกิริยาตายอุตริงอปฏิวิชันโตพรัมมโลกุภโคโหติเมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้อาเสวิตายะภาวิตายาอันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพหุลีกตายะยานีกตายะทำให้มากคือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายะอนุทิตายะทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจปริจิตายะสุสมารัตถายะอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้วอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังคาย่อมมีอานิสงส์11ประการอิเต อย่างนี้แล เราสวดเฉพาะบาลีนะเปิดกลับไปหน้า25เฉพาะบาลี หันธรรมยังเมตตาเอกาทสานิสังสคาทายโยปนามาเส เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุตติตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทสาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌตินาปาปะกะสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสอักขิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปปสีทติอสัมมุลโหกาลังกโรติอุตตริงอัปปติวิชันโตพรัมมโลกุภโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายยานิกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมารัตถายอิเมเอกาทสานิสังสะปาติกังคาอิติ